สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันจันทร์ที่ 5 มีนาคม 2555 ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ สำหรับหุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น SIRI-W1 ค่ะ ถือว่าเป็นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ที่สุดยอดมากเลยนะคะ เพราะว่าสร้างสีสันความรวยให้กับนักลงทุนในรอบนี้แบบเต็มๆเลยค่ะ และพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าพื้นฐานที่แข็งแกร่งของหุ้นเล็กนั้นเวลาขึ้นจริงๆอะไรก็ขวางไม่อยู่ ถ้านับคร่าวๆก็ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว 100% ค่ะ ซึ่งถึงตรงนี้นะคะ แม้ว่าจะมีการประกาศผลประกอบการออกมานะคะ แต่ราคาหุ้นค่ะ ก็ยังไม่ปรับตัวลดลงจากการ sell on fact แต่อย่างใดนะคะ ซึ่งล่าสุดมียอดขายในมือรอส่งมอบค่ะ 3.4 หมื่นล้านบาท และยอดขายในแต่ละไตรมาสนะคะ ก็ new high ขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีโอกาสแซงเบอร์ 1 ได้ในปีนี้นะคะ โดยจากยอดขายนี้ก็เหมือนจะ confirm ค่อนข้างแน่นอนค่ะว่าในปี 2555 นี้นะคะ รายได้และกำไรเนี่ยจะสูงขึ้นเช่นกันค่ะ โดยเด็กแนวนะคะ ประเมินข้างต้นค่ะว่าน่าจะมีกำไรอยู่ที่ระดับประมาณอย่างน้อยนะคะ 2,558 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งให้มูลค่าพื้นฐานแบบแรงๆที่ 2.90 บาทค่ะ แต่วันนี้นะคะไม่ได้แนะนำตัวแม่ค่ะเพียงแต่ให้กำลังใจคนเล่นตัวลูกซะมากกว่านะคะ ซึ่งถ้าตอนนี้เปรียบเทียบราคาแม่ที่ 2.8 บาทนะคะ ก็จะเห็นว่าลูกเนี่ยควรอยู่ที่ระดับประมาณ 94 สตางค์ ขณะที่ราคากระดานตอนนี้นะคะ ต่ำกว่ามูลค่าที่เหมาะสมทางทฤษฎี อีกทั้ง 2 เดือนกว่าจะถึงวัน XD นะคะ ดังนั้นการเล่นหุ้นลูกจึงน่าจะน่าเล่นมากกว่าตัวแม่นั่นเองค่ะ โดยการแปลงสภาพต่อไปนะคะ ครั้งต่อไปก็คือวันที่ 30 มีนาคมนั่นเอง ใครที่มีลูกก็ไม่จำเป็นต้องขายนำไปแปลงเป็นแม่นะคะ แถมได้สิทธิ์เงินปันผลอีกต่างหาก ขณะที่หุ้นแม่ค่ะยัง under value นะคะ ทั้ง นี้นะคะ มีปัจจัยเอื้อให้เล่นตัว SIRI-W1 นั่นเองค่ะ ซึ่งใครมีของก็ให้ถือต่อไป แปลงแม่แล้วก็ใครที่ไม่มีนะคะ รอย่อแล้วก็ซื้อได้นะคะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปค่ะ ที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น HFT นะคะ ผู้ผลิตและจำหน่ายยางมอเตอร์ไซค์ และจักรยานนะคะ ที่มีอัตราการขยายตัวอย่างน่าสนใจค่ะ เอาแค่มอเตอร์ไซค์ในปี 2554 นะคะ มียอดการจดทะเบียนทะลุ 2 ล้านคันเข้าไปแล้วค่ะ และแม้ว่าจะหดตัวในปี 2554 บ้างนะคะ แต่นับทั้งปีเนี่ยเติบโตดี ซึ่งขนาดว่าเขาเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจมาตลอดก็ตามนะคะ แสดงให้เห็นว่ามาแรงเป็นพิกัดเลยค่ะและในช่วงไตรมาสที่ 4 นั้นคาดว่าผลประกอบการ HFT นะคะ ก็จะออกมาดีเกินคาดค่ะ ด้วยกำไรรายไตรมาสนะคะ ดีกว่าทุกไตรมาสของปี 54 ทั้งในแง่ของยอดขาย แล้วก็กำไรนะคะ แต่ราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมานั้นเป็นการ sell on fact ที่เด็กแนวว่าไม่สมเหตุสมผล และการลงมาตรงนี้ค่ะ กลับเป็นแนวตั้งรับที่ได้ราคาไม่แพงค่ะซึ่งสำหรับปี 2555 นี้นะคะ ไม่ว่าค่ายรถยนต์อะไรก็ตามต่างมองการเติบโตของภาชนะชนิดนี้อย่างก้าวกระโดดค่ะ เพราะว่าอัดอั้นมาตั้งแต่ปีก่อน และถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ประเมินว่าในปี 2555 ค่ะกำไรและก็น่าจะแรงไม่ใช่น้อยนะคะ โดยจุดเด่นของบริษัทนี้นะคะ แทบไม่มีหนี้สินเลยค่ะ และมีกำไรสะสมรวมกับส่วนเกินมูลค่าหุ้นปริมาณมากกว่า 600 ล้านบาท ซึ่งถือว่าแข็งแกร่งทางด้านสถานะและบริษัทมีบุ๊กล่าสุดนะคะ อยู่ที่ระดับ 2 บาท 10 สตางค์ค่ะ ซึ่งถ้ามาดูกราฟตอนนี้นะคะ เห็นว่าราคาปรับตัวลดลงมาจากวันก่อนเนี่ย ได้สิ้นสุดไปแล้ว เมื่อกราฟแท่งเทียนนะคะ เด้งผ่านแนวกรอบแนว downtrend แล้วก็ MACD นะคะ ซึ่งกำลังจะตัดขึ้นเป็นสัญญาณซื้อรอบใหม่ยาวๆ โดยให้แนวต้านระยะสั้นนะคะ อยู่ที่ระดับประมาณ 2 บาท 10 สตางค์ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ น่าจะมีโอกาสวิ่งกลับขึ้นไปได้ไฮเดิมค่ะ ซึ่งขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะคะสำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งนะคะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น DTAC ให้ซื้อลงทุนค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 71 บาท 75 สตางค์ถึง 71 บาท 50 สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปได้แก่หุ้น PS นะคะ แนะนำให้ซื้อเก็งกำไร ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 14 บาทถึง 13 บาท 90 สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายได้แก่หุ้น Land and House Bank นะคะ โดยซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 1 บาท 41 สตางค์ถึง 1 บาท 40 สตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างค่ะ หุ้นตัวแรกได้แก่หุ้น Glow นะคะ หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 52 บาท 25 สตางค์ถึง 52 บาทค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น IVL หาจังหวะขายค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 38 บาท 75 สตางค์ถึง 38 บาท 50 สตางค์ค่ะ และหุ้นตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ได้แก่หุ้น TGPRO ค่ะ หาจังหวะขายเช่นกัน มองกรอบราคาไว้ที่ 22 สตางค์ถึง 21 สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ